สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเทรดเดอร์นะครับในช่วงดึก นะครับตอนนี้สามทุ่มห้าสิบหกนาที นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้นะครับเบื้องต้นสำหรับวันจันทร์นะก็ตลาดนะครับค่อนข้าง sideway นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆดูจากตัวกราฟแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวราคาเนี่ยยังไม่ได้มี volume นะครับหรือว่ายังไม่ได้มีแรงซื้อขายสักเท่าไหร่นะครับซึ่งทั้งวันเนี่ยเขาวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย point นะครับเฉลี่ยนะต่อแท่งเอ่อถ้าเกิดว่าไปดูหนึ่งชั่วโมงนะครับจากตัว เอ ที อาร์ นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแรงของกราฟ เฉลี่ยนะครับแท่งหนึ่งเนี่ยวิ่งแค่สี่ร้อยจุดเอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทิศทางในช่วงวันแรกของตลาดนะครับจึง ยังไม่มีความชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่ามีการ sideway up เข้ามาแค่นั้นเองนะครับนะถ้าเกิดว่าดูจากตัวกราฟนะจะเห็นว่าแรง นะครับตอนนี้หลังจากปรับตัวลงมานะครับในช่วงวันศุกร์ซึ่งก็มีข่าวนะครับเรื่องของการประกาศตัวเลขการจ้างงานหรือว่า non farm เนี่ยนะครับตัวกราฟยังคง sideway นะครับแล้วก็อยู่ในกรอบของการสวิงนะครับสั้นๆนะตรงนี้นะครับนะโดยสวิงอะไรครับสวิงตามรูปแบบ pattern ก่อนหน้านะครับซึ่ง pattern ก่อนหน้าเนี่ยก็มาในลักษณะของตัวสามเหลี่ยม pattern นะครับแน่นอนครับระยะของตัว pattern เนี่ย หลังจากปรับตัวลงมาทดสอบแนว throwback แล้วนะครับแนวโน้มของเขาต่อไปถ้าอิงตามตัว pattern นะ ระยะของเขาเนี่ย นะครับมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้น ทำไมผมถึงบอกว่าอย่างนั้นนะครับก็คือตัวกราฟเนี่ยมาในลักษณะของ chart pattern นะครับก่อนหน้านี้มีการ break out อ่ามีการ break out นะครับรูปแบบสามเหลี่ยมมีการย่อตัวลงมาทดสอบแนว break out นะครับบริเวณนี้เลยอ่าสังเกตนะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ หลังจาก throwback ลงมาทดสอบแล้วและยังไม่สามารถ อ่ายังไม่สามารถเบรกลงไปได้นะครับหลุด สองพัน เนี่ยยังไม่หลุดนะแล้วก็มีการยกตัวขึ้นมานะครับถ้าอิงตามระยะของตัวสามเหลี่ยมระยะของเขาค่อนข้างเป็นไงครับ ค่อนข้างไกลนะครับนะซึ่งก็ถ้าวัดเนี่ยขึ้นไปนะครับไปจบแถวๆ สองพันสี่สิบ ถึง สองพันสี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะแต่ทีนี้นะครับในกรอบสำหรับการเทรดณตอนนี้นะครับแน่นอนเรารู้แล้วว่าเป้าตอนนี้อยู่ที่โซน สองพันสี่สิบ ถึง สองพันสี่สิบห้า นะครับ แต่ว่า อยากให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับกรอบของการเทรดนะครับตอนนี้มีการ break out แนวต้านที่โซน สองพันยี่สิบ ขึ้นมาอ่านะครับ แผนการเทรดของเรานะครับตอนนี้จึงรอย่อ buy เป็นหลักนะครับนะอ่าแล้วก็ take กำไรที่โซน สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับนะรอย่อ buy ก่อน นะครับแล้วก็ follow buy ขึ้นไป take กำไรที่ สองศูนย์สี่ศูนย์ ตอนนี้จะเป็นแผนแบบนี้นะครับในกรณีที่ถ้าเบรกหลุด สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับต่ำกว่าราคา low ก่อนหน้าตอนนี้เราถึงจะเปลี่ยนแผนนะครับแต่ตอนนี้นะครับกราฟยังยืนอยู่นะครับก็รอย่อแล้วก็ follow buy ขึ้นไปนะครับในฝั่งของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรครับก็มีการยกตัวขึ้นนะครับเล็กน้อยนะในช่วงวันจันทร์นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้ไม่ได้มีปัจจัยข่าวอะไรเป็นพิเศษเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าพันธบัตรหลังจากนะครับ test โซน supply แล้วเนี่ยนะครับแล้วปิดในลักษณะของตัว นะครับรูปแบบการกลับตัวนะครับนะจะปรับตัวลงมาได้หรือไม่นะครับนะสำหรับพันธบัตรต้องติดตามกันต่อไปนะ test supply แล้วปิดในลักษณะของ price action sell นะครับตรงนี้ก็ลุ้นกันว่าพันธบัตรจะปรับตัวลงหรือเปล่าตามกรอบกราฟเทคนิคนะครับอ่าถ้าลงทองยกต่อนะครับนะตรงนี้นะแต่ถ้าไม่ลงนะครับทองคำอาจจะมีจังหวะร่วงได้นะครับนะอ่ายังไงก็ตามนะครับทองคำเราเทรดหน้า buy กันก่อนเพราะว่าตัวกราฟมีการปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นมาเพื่อนๆสังเกตนะฮะหลังจาก test สองพัน แล้วมีการปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับตอนนี้ส่วนสถานะค่าเงินนะฮะตอนนี้สกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่าจะเป็นนิวซีแลนด์กับ เอ ยู ดี นะอ่อนค่ามากที่สุดจะเป็น Japan นะครับนะ หมายความว่าสกุลเงินที่เทียบ Japan ตอนนี้เนี่ยอาจจะเน้นย่อ buy เป็นหลักนะครับนะส่วนทองคำก็นะครับ buy เหมือนกันนะครับเพราะว่าในฝั่งของตัวดัชนีดอลลาร์ index เองก็ทรงตัวนะครับนะ ดี เอ็กซ์ วาย อ่าเห็นไหมครับยังทรงตัวยังไม่ได้มีทิศทางหรือว่าแนวโน้มชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนๆดูกรอบสี่ชั่วโมงเนี่ยอ่ากราฟเขาเป็น downtrend ลงมานะครับอ่าสำหรับภาพรวมดอลลาร์ตอนนี้จึงอยู่ในกรอบเทรนขาลงหรือว่า downtrend นั่นเอง นะครับนะถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวทองคำนะครับแนวโน้มที่ดอลลาร์จะปรับตัวลงต่อเนี่ยมีค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นปัจจัยบวกทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นได้อย่าลืมนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกานะครับกำลังเผชิญกับวิกฤตธนาคารนะครับตอนนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าธนาคารไหนจะเป็นธนาคารที่จะประกาศล้มละลายอีกนะครับตอนนี้ก็ต้องดูว่าหนึ่งเลยก็คือสหรัฐเนี่ยใกล้จะถึงนัดชำระหนี้แล้วนะครับถ้าไม่รีบนะครับขยายเพดานนะครับนะขยายเพดานหนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับหรือว่ามีนโยบายออกมาเพื่อที่จะขยายเพดานตรงนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาผิดนัดชำระหนี้ได้แล้วก็อาจจะเกิดนะครับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยนะครับแย่มากกว่าเดิมแล้วก็เป็นปัจจัยทำให้ทองคำเนี่ยยกตัวขึ้นภาพรวมในฝั่งของตัวปัจจัยข่าวนะครับนะเรื่องของธนาคารวิกฤตธนาคารเองนะครับรวมถึงภาพรวมนะครับเรื่องของการ ที่จะขยายเพดานหนี้ของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยตรงนี้นะครับผมมองว่าก็มีแนวโน้มที่จะขยายเพดานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับก็แน่นอนครับส่งผลกระทบต่อค่าเงินของเขาแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดขึ้นตรงนี้ก็จะทำให้ทองคำเนี่ยนะครับ ปรับตัวขึ้นถึงบริเวณ สอง พัน นะครับ สองพัน เท่าไหร่ครับ สองพันแปดสิบ ได้อีกครั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่เราอาจจะต้องติดตามกันต่อไปในคืนนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้นะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะมีนโยบายออกมาอย่างไงบ้างนะครับซึ่งตรงนี้วิกฤตเศรษฐกิจนะครับรวมถึงเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ภาพรวมนะฮะในด้านของเศรษฐกิจตอนนี้มีแนวโน้มที่จะหนุนให้ฝั่งของขาบายนะครับมีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะครับนะส่วนการปรับตัวลงตอนนี้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหมก็ต้องติดตามกันต่อแต่ว่าถึงแม้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยก็ก็ตามนะครับอาจจะไม่ได้ทำให้ ทองคำปรับตัวลงนะเพราะว่าก็ถือว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับนะก็อย่างมากก็อาจจะมีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยออกไปก่อนนะครับต้องติดตามกันต่อไปภาพรวมตอนนี้จึงมีข่าวที่หนุนทองคำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่เทรดทองตอนนี้นะครับหน้า sell ก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าในมุมของตัวกราฟเทคนิคเองนะครับอยู่ใน กรอบของการปรับตัวขึ้นแล้วเพราะว่าผ่านช่วงของการย่อลงมา test แล้วนะครับนะในมุมของทางเทคนิคนะครับส่วนปัจจัยข่าวก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปก็คือมีเรื่องของวิกฤตนะครับธนาคารนะครับเงินเฟ้อยังคงพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องตรงนี้ก็เป็น เรื่องหนึ่งที่นะครับ นะส่งผลทำให้เฟดเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเร่งด่วนนะครับในเรื่องของนโยบายทางการเงินต่อไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับนะสำหรับคืนนี้เรารอย่อบายนะครับยังไม่ถึงโซนที่เราจะเข้ามาเพราะนั้นก็ถ้าใครจะเข้าเทรดนะครับก็แนะนำว่าให้รอความชัดเจนของเขาให้ลงมาทดสอบแนวที่เราวาง position กันเอาไว้ก่อนถ้าตอนนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งเข้านะครับเพราะว่าราคาเขายกตัวขึ้นมาแล้วนะครับให้รอเข้าที่โซน สองศูนย์สองสอง สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับเป็นหลักตัวนี้ก็จะปลอดภัยสำหรับเทรดเดอร์นะครับโอเคนะครับผมสรุปภาพรวมปัจจัยนะครับในการเทรดทองคำให้กับเพื่อนๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงก็ตามอย่า overtrade นะครับแล้วก็มีจุดตัดขาดทุนทุกครั้งนะครับผมแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ